การเต้นของชีพจรหรือหัวใจจุดแรกนะคะ จะอยู่บริเวณซอกคอ จุดที่2ตรงบริเวณข้อมือนะเหมือนที่พี่จ๋าบอก มันจะเต้นนะคะ 60-90 ครั้งต่อนาที พี่ก็ว่าเทคนิคง่ายๆแค่การจับชีพจรแค่นี้มันก็สามารถช่วยชีวิตคนได้แล้วนะคะ ระบบที่3ระบบประสาทค่ะ ระบบประสาทประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ให้น้องๆทุกคนเอามือจับศีรษะตัวเองนะคะ ศีรษะตัวเองนะคะ ทำไมต้องจับหัว เพราะหัวของเรามันจะมีสมอง สมองจะถูกห่อหุ้มด้วยกะโหลกศีรษะ ซึ่งสมองเนี่ยจะมีสารสื่อประสาทมากมายเลยนะคะทำให้น้องสามารถที่จะลืมตากระพริบตาพูดได้ยินได้ฟังตรงเนี้ยนะคะ คือระบบสมองทั้งหมดประมวลผลของร่างกาย ต่อไปค่ะน้องจับที่ต้นคอตัวเอง ต้นคอด้านหลังนะคะ ตรงคอนะ เลื่อยมาจนถึงด้านหลังของน้อง เลื่อยลงมาอีกค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเห็นกระดูก ถัดจากกระดูกจับลงไปจะเป็นแนวกระดูกตรงๆนะคะ จนถึงก้นกบ ตั้งแต่สันหลังทั้งหมดตรงคอลงมานะคะ จนถึงก้นกบจะเป็นเส้นประสาทที่ควบคุมเรื่องการเคลื่อนไหวของร่างกาย คือสมองประมวลผล แต่ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายจะอยู่ตั้งแต่บริเวณต้นคอลงไปจนถึงก้นกบนะคะ มันจะมีเส้นประสาทเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งเส้นประสาททุกเส้นสำคัญมาก เส้นประสาทเล็กพอๆกับเส้นเลือดเลย ถ้ามีเส้นประสาทเส้นใดเส้นหนึ่งบาดเจ็บจะทำให้น้องไม่สามารถเคลื่อนไหวปกติได้ อันนี้พี่จ๋าขอเล่าเป็นเคสเคสหนึ่งนะคะ เป็นพ่อแม่ลูก3คน พ่อแม่ลูก3คน พ่อกับแม่เนี่ยมีรายได้คนละ 10,000 บาท พอลูกไม่สบายปุ๊บ1วันยังพอไหว พอ1เดือน คุณแม่ลาออกจากงาน มาดูแลลูก นั่นทำให้รายได้ 20,000 บาทต่อครอบครัว มันเหลือแค่ 10,000 บาท แต่คนที่จะต้องใช้ชีวิตอ่ะมันมีถึง3คน อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะคะ มันลิงก์กับสมองยังไงอ่ะพี่จ๋า ก็เพราะว่าถ้าคนเราสมองขาดออกซิเจน 4-6 นาทีนะคะ ถ้าตายทุกอย่างคือจบ ก็คือตายไป แต่ถ้าน้องเกิดพิการหรือฟื้นแล้วกลับมาไม่ปกติ มีภาวะติดเตียงที่ถามเลยใครดูแลน้องทำไมพี่จ๋ามานั่งถามเรื่องคนเฝ้าไข้น้องคะที่มันหนักกว่าการป่วยอ่ะคือคนเฝ้าไข้นะน้องนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญว่าทำไมเราต้องมาดูแลให้ระบบร่างกายอ่ะมันแข็งแรงและมันกลับมาเหมือนปกติได้ดีที่สุดนะคะโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสมองเพราะเมื่อไรก็แล้วแต่ที่สมองของน้องขาดออกซิเจน 4-6 นาทีน้องอาจจะมีโอกาสพิการหรือว่าเสียชีวิตได้น้องชัยอนันต์ชัยอนันต์ใครดูแลคะ1เดือนเรานอนโรงพยาบาลนอกจากหมอกับพยาบาลแล้วใครดูแลเรา
เราเองค่ะ
เราเองเหรอ เบญจวรรณน่ะ เด็กๆส่วนมากขับรถมอเตอร์ไซค์มาไหมอ่ะทำไมต้องเคี่ยวเข็นว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกอย่าขับรถเร็วอย่าไปที่เสี่ยงมีอุบัติเหตุ
แน่ ชอบเล่นเครื่องเปล่า
ขมับแม่ง
แบบจำจี้จำชัยมากก็ต้องใส่หมวกกันน็อกคือถ้าน้องล้มลงไปเหมือนที่บอกว่าสมองจะทำหน้าที่ประมวลผลถ้าการประมวลผลผิดพลาดก็ทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายช้าไปด้วยหรือแม้กระทั่งด้านหลังของเราถ้ากระแทกพื้นเส้นประสาทก็จะอักเสบก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวร่างกายปึ๊บปึ๊บตรงนี้ได้3ระบบนี้สำคัญมากพี่จ๋าก็เลยต้องเน้นย้ำนะคะน้องๆถ้าน้องจับชีพจรเขาปุ๊บปรากฏว่าเขาไม่หายใจให้น้องช่วยทันทีเลยแต่วิธีการช่วยเนี่ยจะทำอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมีพี่วิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะซึ่งก็คือพี่กุ้งนะคะเดี๋ยวพี่จ๋าขอปรบมือต้อนรับพี่กุ้งหน่อยค่ะ